สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับผมนิกรอีกแล้วครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาหมักบั้นท้ายไก่นะครับ ซื้อบั้นท้ายไก่มาเนาะ ไปซื้อเพิ่นกินไม้ละ 10 บาท บั้นท้ายเดียว นี่ซื้อมาเป็นโลเลย เดี๋ยวมาหมักย่าง เอานี่ ก็ใส่อันนี้ก่อนเลยเนาะครับเนาะ นี่ สามเกลอ กระเทียม ฮากผักชี พริกไทย ตำแล้ว ตำแล้วมาใส่เลย ใส่ แล้วก็ไอ้ผงชูรสเนาะครับเนาะ ใส่สักช้อนหนึ่ง บ่ใส่หลายดอก แล้วก็รสดี หมักใส่สักช้อนหนึ่งคือกัน ซีอิ๊วดำนำพร้อม ให้มันออกสีสวยนะครับเนาะ ซีอิ๊วดำเนาะ พอ
ใส่อีกค่ะ
เออ ใส่อีกแล้ว เอา ต้องการสีสัน ใส่สักนิดหนึ่ง เอา คลุก บัดทีนี้ใส่มืออย่างเดียวเลย คลุก คลุกหมักไว้ก่อนสัก หมักไปสัก 10 นาทีเนาะครับเนาะ ให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำสักหน่อยก่อน
เอาไปย่างใส่เตาถ่านบ่จ้ะ
เดี๋ยวจะไปย่างเตาถ่านข้างนอกหลังบ้าน แล้วมาแทะ อยากแทะมึง
หมักไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าเราค่อยไปปิ้งเนาะจ้ะเนาะ ให้มันเข้าเครื่องก่อนจ้ะ
ที่เขาปิ้งขายไม้ละ 10 บาท เขาหมักแดงๆ เนาะ
ใส่ขมิ้นนำ ไอ้ประเภทหมักนี่ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะเนาะ บ้านน้องก็เฮ็ดง่ายๆ จั่งซี้แหละจ้ะ กระเทียมพริกไทย ฮากผักชีตำหมักแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำสักหน่อยหนึ่งให้มันมีสีสันนะจ้ะ ก็โรยรสดีนิดนึง ชูรสนิดนึงจ้ะ ค่อยไปเบิ่งตอนย่างเนาะจ้ะเนาะ คนถนัดซ้ายเด้อจ้ะ ครัวก็บ่กว้าง มันก็เลยบังกันจ้ะ
เบิ่งพี่นิกรย่างไก่เด้อจ้ะเด้อ เขาเอิ้นอีหยังมันก็
บั้นท้าย
บั้นท้ายไก่จ้ะ พอแล้วมันเต็ม ที่เรียงดีๆ ลงได้หมดเลย เอาไว้ข้างๆ มัน คนอยากกินเด้อจ้ะ เบิ่งหน้าตาคนอยากกิน
ย่างปะไว้แล้ว เบิดทุกอันเนาะ
แมวได้กลิ่นไก่มันฮ้องใหญ่เลยจ้ะ มันอยากกิน บ่ค่อยอยากให้กินมันๆ นะพี่กรณ์ ก็เลยให้ไล่แล้วมาย่างจ้ะ บ่ทอด <laughs> น้ำมันหลาย น้ำตาลในโตก็หลายแล้ว ยังมีน้ำมันอีกนะ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา พ่อใหญ่กรเผาไก่นะจ๊ะ เพิ่นก็สิคิดว่ามันง่ายนะ พวกย่างขายเนี่ยเขาเก่งกันนะ ย่างหม่องนี้มันเนี่ย หยังเกาะ ช่วงดากไก่แม่นบ่ บั้นท้ายไก่ เว้าผิดจ้ะ
ไก่
ไก่ย่างถูกเผา
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ไก่ย่างถูกเผานะจ๊ะ บ่แม่นย่างไก่ ไก่เผาไก่ แซวกันเล่นเนาะจ้ะเนาะ หม่องบั้นท้ายไก่มันก็มันแน่เนาะจ้ะเนาะ ย่างลำบากอยู่เนาะ ถึงว่าหม่องเพิ่นขายเนี่ย มันถึงเป็นปัญหาอยู่ เวลาย่างน้ำมันไก่มันลง มันก็ควันหลายเนาะ ช่วงนี้ของไก่น้ำมันมันหลายเนาะ ว่าหั่นพี่กรณ์พี่คือบ่เฉือนถิ่มเนี่ยนะ <laughs> น้ำมันมันหลายมันก็สิควันแหน่เด้อจ้าเด้อ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ดีนะบ่มีบ้านเพิ่นตากผ้ากัน มันก็ไปบ่ถึงดอกวะเนาะ
ใกล้จะสุกแล้ว
มันก็ควันกุบใส่ต้นไม้น้องอยู่นี่เนาะ สงสัยต้นไม้น้องมันสำลักควันไก่ไปนี่ก่อน พัดไง ก็พัดหนีจากตัวเองเนี่ย <laughs> หนัง จ้า ว่าซั่นคลิปนี้น้องก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ พี่นิกรเพิ่นย่างบั้นท้ายไก่ น้ำมันมันหลายก็ต้องแบบนี้แหละเนาะจ้าเนาะ มันก็สิควันกุ๊บเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องนั้นแหน่เด้อจ้าเด้อ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ